มา รำร้องเพลงรำนำไรรำเฮฮาถึงดาวพระศุกร์สนุกหนักหนาเย้ายวนวิญญา รมณ์ วิ่งเราพวกเราพระสุขสมนามสมสุขสนุกพิรมอยู่ต่างโลกโลกรวมรักทุกคนและประจักษ์ความไมตรีรำวงอย่างนี้สุขสีชื่นชม เทงปะเทงปะเทงปะมาสุขใจหรือไทยรื่นรมรักชิดชมอารมณ์สุขเอ่ย มารำร้องเพลงรำนำร่ายรำเฮฮาถึงดาวพระศุกร์สนุกหนักหนาเย้ายวนวิญญา รมณ์ วิ่งเราพวกดาวพระสุขสมนามสมสุขสนุกพิรมอยู่ต่างโลกโชครวมรักทุกคนและประจักษ์ความไมตรี รำวงอย่างนี้สุขสีชื่นชม เพลงปะเพลงปะเพลงปะมาสุขใจหรือไทยรื่นรมรักชิดชมอารมณ์สุขเอ่ย มา รำร้องเพลงรำนำไรรำเฮฮาถึงดาวพระศุกร์สนุกหนักหนาเย้ายวนวิญญา รมณ์
คลื่นเราพวกลาพระสุขสมนามสมสุขสนุกพิรม
อยู่ต่างโลกโลกรวมรักทุกคนและประจักษ์ความไมตรี รำวงอย่างนี้สุขสีชื่นชม เทงปะเทงปะเทงปะมาสุขใจไทยรื่นรมรักชิดชมอารมณ์สุขเอ่ย มารำร้องเพลงรำนำได้รำเฮฮาถึงดาวพระศุกร์สนุกหนักหนาเย้ายวนวิญญา รมณ์ วิ่งเราพวกดาวพระสุขสมนามสมสุขสนุกพิรม อยู่ต่างโลกโลกรวมรักทุกคนและประจักษ์ความไมตรี รำวงอย่างนี้สุขสีชื่นชม เพลงปะเพลงปะเพลงปะมาสุขใจไทยรื่นรมรักชิดชมอารมณ์สุขเอ่ย
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิการคิดถึงวันสงกรานต์กันพอกันชื่นชื่นฉลองวันคืนจนถึงเพลงคลานดอกเอ้ยมะเขือแม่เป็นมือมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เชิญน้องที่มารับฟ้าสงกรานต์กันแบบนี้อะไร เชิญน้องขึ้นที่มารับฟ้าสงกรานต์กันแบบนี้อะไร ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องให้น้องเพลงเพลินโยกในจ้าโอนตาโอนโอนทั้งโยกทั้งโยกเย้ายวนหัวใจ
ชีวาเรา รำแล้วลอยลอย
ลำคู่อยู่เคียงใกล้กันละสายสวงสั่น สิ้นเสียวน้ำแห้งไผ่เลื่อยไหลลงเลี้ยวเราร้อยกลองเกลียวเปลียวเปลียวเปลียวลมดอกเผยชะป่าเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามประคมสบาย นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามประคมสบาย
โอ้สวยงามมากครับอ้าวถ่ายรูปให้หน่อยนะนักแสดงกิตติมศักดิ์ของเรานะครับ ถ่ายรูปให้หน่อยพี่วิจิตร นักแสดงกิตติศักดิ์ โดยการนำของพี่ศิรินาถนะครับนะพี่กาญจนานะครับ ครับก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปนะครับรำวงสงกรานต์นะครับต่อไปก็จะได้ชมการแสดงบวงสรวงเทพไทยเทวานะครับ สักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวนักแสดงกำลังเตรียมตัวกำลังเดินทางมานะครับพอเสร็จจาก บวง